再来一次，一二三，哇！
นี้นะคะดำดิ่งลึกลงไป7 เมตรครึ่งหนึ่งสองสามเริ่มเกม
สวัสดีครับ Everybody please welcome Dolphin Show.
ว้าว
Wow.
น่ารักมากเลยนี่โชว์ตัวกันให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อน
ครับผมจะให้ประจำที่กันก่อนแล้วกัน Okay, first of all, I would like to introduce our superstar to you, starting from
ณเดชน์ค่ะ ยาย่า and แบมแบม
เอาเสียงปรบมือมา Okay, they are greeting the trainer by handshake. One, two, three. Come on.
โอ้
Say hi.
จับมือทักทายนะคะ
Namaste. 大家好， Xin chào.
สิเจ้า
โอเคฮะ
ใจตรงกันนี่
สบายดีเอาละครับ
ใช่สวัสดีเจ้า
มาเริ่มเลยคุณฟ้า
ได้เลยค่ะ action แรกในวันนี้นะคะ เล่นมายากลค่ะ เริ่ม one two
อีฟิงฟิง
ว้าว
ฟิง
โอ้โห
Wow. The ball disappear in the air. Oh, very, very good and very nice.
yes โอ้น่ารักมาก
น่ารักมากใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าความน่ารักยังไม่หมดนะคะ Ladies and gentlemen, to be continued มาดูต่อเลยค่ะ ความสามารถต่อไปนี้นะคะลีลาการว่ายน้ำแบบรวดเร็วนั่นเอง มาแล้ว
Fast swimming ชั่วโมงเอาละครับว่ายน้ำเร็วแบบนี้นี่คือสไตล์ของโลมาครับแม่
ใช่ โอ้โห
จากข้อมูลนะครับบอกว่าโลมาสามารถว่ายน้ำได้เร็วมาก
ค่ะ
113 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ my god เออ เร็วมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะลีลาของการออกกำลังกายหรือว่าเล่นห่วงฮูลาฮูปนั่นเอง
Okay, go to the next, everybody.
โอ้
Keep an eye. They are exercising. How to play hula hoop, rolling and dance. เสียงปรบมือมาหน่อยเร็ว
เออ เอาหมุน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 ให้ยุนเจิ้นวันดุลลาเชียวู้ฮู้
很好啊เอาละครับแหม่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตะลึงฮะ
ค่ะ
รับกันหน่อยแล้วกันขึ้นมา请各位鼓掌
Please clap your hands.
谢谢ขอบคุณครับ
Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบใจหลายครับผม
ขอบใจเด้อ
เอาละฮะตอนนี้เปลี่ยนอุปกรณ์กันบ้าง Fish Ball มาแล้ว
Let's go!
They are balancing fish ball on their mouth. 现在海豚顶大球，跟着跟拍手，小姐。
เอา มาส่งคืนให้กับเทรนเนอร์นะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาหน่อยค่ะ
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
มีวีวิทด้วยนะฮะ เอาล่ะ ชุดนี้พลาดไม่ได้ครับกับความสามารถที่สุดยอดในการเทคตัวจับบอลมา
โอ้โหท่านผู้มีเกียรติคะโอเค ladies and gentlemen เดี๋ยวนะดาวเอาลงมาค่ะ
Down, okay.
Yes
Wow, good.
Very good, very good.
Dolphin will jump to touch the ball in the midair. One, two, three. Yeah!
Wow!
Super.
Amazing!
Amazing.
Yes!
Try again.
Oh my God!
再来一次，一二三，哇
Woohoo!
Fantastic action.
Yes, it's so Gaza. สุดยอดโอ้
สุดยอดใช่ไหมฮะ
นี่คือเขาใช้ปลายปากและปลายหางของเขาในการขึ้นไปสัมผัสบอลค่ะ
นี่คือความสามารถของโลมา
ใช่
โลมาเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดชุดต่อไป act ต่อไป
ค่ะ
น่ารักมากๆเลย
น่ารัก น่ารัก ว่าแต่เอาทางไหนก่อนเอาไป
ด้านนู้นแล้วกันนะครับผม
ได้ ทำอะไรได้คะ หอมแก้มได้ จริงแล้วเปล่าโอเคท่านผู้มีเกียรติคะจับตาดูได้เลยค่ะหนึ่งสองสามขึ้นมาหอมแก้มมาแล้วจุ๊บ
现在海豚亲吻，新年色啊，
เออ
很可爱。
โอเค one more one two three hug and kiss
哇
ฮะน่ารักนะแหม
Everyone, I think this is normally
อ้าวทำไมล่ะคะ
the best.
เดี๋ยวโอ้โหสุดยอดมากกว่า
Okay, everyone, look this.
โอเค
One, two, three, hup.
ไป
This
Don't worry.
อีกรอบหนึ่ง one, two, three ปิ้ง
<laughs>
What happened?
Oh my God, what happened?
อ๋อ ต้องโอ้หน่อย take care หน่อย
Oh, take care.
I think he want to support.
Yes.
Okay, sure. One, two, three again. อุ้ยรู้แล้วก็เฉลียวฉลาดของทั้งคู่เรียกว่าโชคดีด้วยแล้วก็โลมาด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้แข็งแรงมากยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะจัดไปเลยแล้วว้าว
Wow, they have this strength and
Yes.
tail what show.
โอ้โห นี่นะคะใช้ในส่วนของกล้ามหน้าท้องในการว่ายน้ำนั่นเองแข็งแรงมากๆเลย
และในตอนนี้ฮะยังมีความสามารถอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้สึกความถ่ายทอดออกมานะฮะเรียกว่าความรักความรัก
อ่ะค่ะหักความรักนะคะโอเครอ
เชิญครับ
stand by ไปวู้ลูกเล็กใจกว่าเยอะ
ว้าว
ว้าว My heart will go on.
นี่แหละฮะเป็นมิวสิกวิดีโอที่หลายๆท่านดูหลายรอบเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
แน่นอนกลับมาแล้วทีนี้มาดูค่ำคืนนี
ยังมีดวงดาว
้ เฮ้ย They can play soccer, kick the ball out of the pool.
Okay, show me your hand, please. And one, two, three.
Yeah.
Oh my God.
Wow, look like the Liverpool team
Oh.
or Manchester United team.
Yes. โอ้โห
Wow. มีอีกครับเชิญครับ
ยัง ได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดูน้องโลมาเต้นกันบ้างดีกว่า พร้อมนะ one two three come on.
Everybody put your hand together. เสียงปรบมือมาหน่อยเร็วขอบพระคุณมากครับ เออนี่แหละฮะด้วยความน่ารักของโลมาพันธุ์ปากขวดขนาดเล็ก
Adakah dolphin.
ใช่ครับ Adakis Dolphin นะฮะผ่านเรียบร้อยแล้วทำไมเราถึงเรียกว่าพันธุ์ปากขวด Oh wow, they are Tragatus dolphin
Yes.
and professional trainers. เอกวันนันทวัฒน์วรวุฒิอนุชา ว้าว
มาพร้อมแล้วนะคะ ขณะนี้ไปกระโดดนะคะ one two three come on.
Yeah! Left hand side, try again.
Wow, one more time.
ไอ้ถุงเกาทองเที่ยวเก้า
Oh, very, very good. Ladies and gentlemen, are you happy?
Very good.
Happy. Are you happy?
Yay!
If you happy, please clap your hands.
Thank you. They are greeting the trainers. One, two, three. Come on!
ว้าว น้ำหนักต่อตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าประมาณ
กี่ประมาณกี่ร้อย
500ถึง600 กิโลกรัมเลย
500ถึง600 กิโลกรัมและก็มีรอย้ยิ้มที่น่ารัก
โอ
Everybody push up your hand please and you forgot to say hi.
จะเอ Wish you good luck for today. The winner ที่วินลุมบาลุมบาไทยถุงกาแฮวแปลว่า
ไป นี่คือ เป็นโลมาทั้งหมดเลยนะครับฝั่งด้านนี้บ้างนะครับขวามือ this part everyone push up your hand please. โอเค ยกมือขึ้นเด้อครับพี่น้องครับผม
เด้อ
จะได้ถ่ายรูปกับโลมา นี่
สบายดี
โล สบายดี โลมาสายพันธุ์นี้นะครับกันในประเทศไทยก็มีอยู่กับซาฟารีที่เดียวเลย
ขอ Google Translate หน่อยค่ะ
อยู่ที่อื่นก็มีนะครับ เอาละฮะเรียบร้อย มาดูความสามารถแบบจริงๆกับเทรนเนอร์กันก่อนแล้วกัน
ค่ะ โอเค มาเลยค่ะ action แรกวันนี้นะคะ They are opposition.
Opposite show, let's go.
ว้าว Say hi.
โลมาก็กลั้นหายใจครับเทรนเนอร์ก็เกาะปลายปากแล้วเกาะครีบฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะนอนไปแบบสบายๆกันเลยทีเดียว
เห็นแบบนี้นะคะ น้องโลมาเนี่ยสามารถกั้นหายใจในน้ำได้นานถึง 10 นาทีเลย
ครับผมในการดำน้ำแต่ละครั้งนะฮะ
นานมาก ใช่ค่ะ
แน่นอนครับกลับมาเราจะมี action ที่น่าตื่นเต้น Okay everyone, today we have an exciting show for everybody.
โอเค Look over there.
Yes, okay. Some to get one, two, three, come on. Yeah.
Wow.
Very handsome.
Yes.
หล่อมากเลยปรบมือให้ด้วยครับ โอ้ดียืนตรงนี้ไม่โดน
โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ก็ไม่เท่าไหร่และแล้วยังมีอีก action ต่อไป นี่คือเขากำลังเรียกนะฮะคู่หูเขา
ค่ะ
Water Ski Show.
โลมาดันปากเท้าของเทรนเนอร์นะคะ ปลายเท้าของเทรนเนอร์นั่นเอง
Standing by your mobile phone, everyone. ไป
โอ้โห very fast swimming
เออ
รวดเร็วมากๆเลยเด้เอาเสียงปรบมือให้กับพี่เทรนเนอร์หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พละกำลังของเขาเหลือเฟือมากๆเลยนะครับ เอาละฮะทีนี้นอกจากให้ดันฝ่าเท้า ยืนบนหลังโลมาก็ได้
โอเคพร้อม one two three.
ว้าวไป
Oh my god.
เออ
โอ้โห
Wow, look like a superhero in the movie. Please clap your hands.
Thank you so much. Thank you for your support. ขอบคุณค่ะ
Okay, everyone, we have an exciting show for you and standing by your mobile phone for this action. This rocket show.
โอเค มาช่วงนี้นะคะ ดำดิ่งลึกลงไป 7 เมตรครึ่งพร้อมหนึ่งสองสาม Rocket jump
Everybody, are you happy? Are you happy? Is happy, please give a big clap.
Thank you.
Wow.
ขอบคุณค่ะ
Go to the next, everyone.
โอเค
Keep an eye. Come on. ไปแล้วนะครับตอนนี้พร้อม一二三四
ส่งไปด้านหน้าเวทีนะคะ ตอนนี้พร้อมเอ๊ะ
ไปด้านหน้าเวทีไปตีโค้งก่อนแล้วกลับมาแล้วให้อีกสองตัวไปด้านหน้าเลย
อ๋อ ได้จัดไปเลย
นี่เลยครับด้านหน้าเตรียมตัวให้พร้อมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ สวัสดีครับ
Say hi.
ว้า
So cute.
ด้านหน้าเห็นรอยยิ้มด้านบนในเวทีของเราเห็นสีข้าง
อ่า
นะฮะ
ข้างสี
นี่นะครับคือโลมาสายพันธุ์นี้น้องๆนะครับ Tragatus Dolphins นะครับผมอยากรู้ข้อมูลยังไงบ้างถามคุณครูเลยประจำชั้นนี่แหละรู้อยู่แล้ว
คุณครูบอกว่าฮะอะไรนะ
นะครับ ไม่รู้หรอกนะ ลอง search ดูนะครับผมนะเป็นพันธุ์ปากขวดที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพวกเขาทั้งหมดมีความในใจจะมาบอกกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
Time to family, they have something to tell you. They want to wish you have a nice day and see you again.
Ladies and gentlemen, please give your hand for Dolphin Show!
Thank you very much.